รัฐร่วมมือ ประชาร่วมใจ ในสร้างไทยไปด้วยกัน
จังวุฒาปจายโนจัตตโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังขอให้ลูกเต้าทุกๆคนที่มาเยี่ยมพ่อใหญ่นี่ได้รับแต่ความสุขความทุกข์อย่าได้รับเด้อรับทุกความสุขเด้อลูกเอ้ยทุกคนล่ะเออ
นี่คือเสียงคำอวยพรของคุณตาอ่างวิเชียรฉาย
มีความสุขความเจริญ
ชาวบ้านโนนสูงตำบลหนองแปน อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มีอายุยืนถึง หนึ่งร้อยหก ปี ได้ให้พรอันเป็นมงคลกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มาเยี่ยมและถามไถ่สารทุกข์สุขดิบคุณตาอ่าง พร้อมมอบของอุปโภคบริโภคไว้ใช้ในครัวเรือน นางสุริพรวิเชียรฉายลูกสาวเล่าว่าตอนเด็กคุณตาเคยบวชเป็นสามเณรกว่า สิบ ปี ได้ตั้งใจศึกษาพระธรรม จนมีความสามารถ และชอบในการให้ศีลให้พรลูกหลานอยู่เสมอ คุณตาอ่างมีลูกห้าคน ภรรยาเสียชีวิตเมื่อหลายสิบปีก่อน จึงเลี้ยงลูกเพียงลำพัง คุณตาอ่างดำเนินชีวิตด้วยศีลธรรม มีสุขภาพจิตดี ดูแลสุขภาพด้วยการไม่กินสัตว์ใหญ่ เน้นอาหารพื้นบ้านด้วยเมนูปลาและพืชผัก ปัจจุบันไม่มีโรคประจำตัว
เพิ่นนั่นล่ะ เป็นกิจวัตรของเพิ่น สวดมนต์ยามมื้อแลง แล้วก็นอน บะ เอ่อ บางครั้งเพิ่นก็เบลอไปจำอิหยังบ่ได้จั่งซี้นะ
พอให้พรของเจ้าแล้วเนาะ เออ รับพรแล้ว
เออ รับประทานปลานี่เป็นประจำค่ะเพิ่นสิกินแต่ปลา
โอ้มี ความสุขความเจริญแล้วลูกเต้าทุกๆคน
เนื้อเพิ่นบ่กิน
โรคภัยไข้เจ็บกะบ่ให้มี
กินปลากินผักธรรมดานี่ล่ะค่ะ
ให้ได้รับ
เช่นเดียวกับคุณตาสุดชัยกำบัง ชาวบ้านโคกกลางตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ มีอายุยืนถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี มีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว สามารถเดินได้ด้วยตัวเอง โดยใช้อุปกรณ์ช่วยพยุงเดินแบบสี่ขา ช่วยเหลือตัวเองได้ นายสนั่นชัยกำบังลูกชายเล่าว่า คุณตาสุดมีลูกสิบคน อาชีพทำนาปลูกข้าวหาปลาเป็นคนขยันทำมาหากิน และมีอาชีพเสริมเป็นช่างตัดผม ตัดให้คนในหมู่บ้าน โดยได้ให้ลูกชายสานต่ออาชีพตัดผม เพื่อจะได้มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว และสืบสานอาชีพช่างตัดผม
ครับแต่ก่อนแกตัดผมด้วยก็ในหมู่บ้านนี่ก็แกแหละเป็นคนตัดผมครับพอดีแกยืนเลยแกบอกว่าแกปวดขาพอดีผมไปส่งนักเรียนกลับมาผมก็ ปวดขาเอ้ย นันช่วยตัดอันนี้หน่อยที่ผมก็เลยตัดให้พอตัดให้ อย่างนี้ได้ไหมแกว่าไม่ได้เอาตรงนี้ออกหน่อยอันนี้ออกหน่อยอะไรแกบอกผมผมก็เลยจำเอา พอมาคนที่สองมาผมก็ตัดได้เลย
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีโครงการที่ดูแลผู้สูงอายุ โดยได้มอบหมายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดูแลผู้สูงอายุให้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความเป็นอยู่ที่ดี อารมณ์ดี จิตใจแจ่มใส ซึ่งขณะนี้มีผู้สูงอายุที่มีอายุ หนึ่งร้อย ปีขึ้นไป ที่ดูแลเกือบร้อยคน
สิ่งที่สิ่งที่เราคาดหวังก็คือผู้สูงอายุมีสุขภาพดี มี มีความเป็นอยู่ที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี อารมณ์ดี จิตใจแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็กิจกรรมที่เราส่งเสริมก็เช่น โรงเรียนผู้สูงอายุ นะคะ แล้วก็มีศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุที่จะเป็นเรื่องของ การรวมกลุ่มทำอาชีพเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ถ้าเป็นสวัสดิการก็ เบี้ยยังชีพนี่ก็คือก็คือภาพรวมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่ได้เข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มรูปแบบ คือมีประชากรผู้สูงอายุร้อยละยี่สิบของประเทศ แม้ว่าจำนวนผู้สูงอายุจะเพิ่มสูงขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือลูกหลานจะต้องให้การดูแลเอาใจใส่ มอบความรักและความห่วงใย ไม่ให้เหมือนถูกทอดทิ้งไว้เพียงลำพัง ทีมข่าว NBT ขอนแก่น รายงาน